สสคือประชาชน ตรงนี้เราจึงได้เลือกคนหนุ่มคนสาวมาไว้เป็นผู้รับใช้ต้องทำให้พี่น้องหายจน หมดหนี้มีรายได้ทั้งปีอย่างยั่งยืนให้ได้ค่ะ เลือกมาแล้วให้มาเป็นสสผู้ทรงเกียรติแล้วเราต้องไปยกมือไหว้ บ่แม่นตอนหาเสียงไปยกมือไหว้เราพอเป็นสสแล้วขอตั้งให้เราไปยกมือไหว้บ่แม่นเนาะดังนั้นวันนี้เราจึง เลือกคนหนุ่มคนสาว คนหนุ่มคนสาวมาทำงาน บ่แม่นว่าคนหนุ่มคนสาวจะดีกว่าผู้เฒ่า ที่วากรให้ได้เป็นผู้รับใช้เป็นที่ข้าเราให้ได้เด้อค่ะเอาไปใช้โลดเอาไปใช้โลด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมสุรเดชทวีแสงสกุลไทยนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคไทยสร้างไทยของเฮาครับ มื้อนี้ขออนุญาตแนะนำครับ น้องกุ๊กไก่ครับ ประภาลักษณ์ครับ จังหวัดหนองบัวลำภูเขตสามครับ คนจริงครับแม่ยิ่งของเฮาของภาคอีสานครับพลังสตรีครับใส่เว่าให้เพิ่นฟังด้วยเฮาสิเฮ็ดหยังแหน่
ค่ะ สวัสดีพี่น้องหนองบัวลำภูเขตสามนะคะอำเภอหน้ากลางอำเภอสุวรรณคูหาตำบลบางปะปอบอำเภอหน้าวังขอฝากลูกสาวหลาผู้นี้นะคะกุกไก่ประภาลักษณ์สิทธิไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องความตั้งใจก็คือเหตุเพื่อพี่น้องหนองบัวลำภูทุกคนนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาเกษตรนะคะราคาอ้อยราคาข้าวนะคะฝากพี่น้องหนองบัวลำภูทุกคน
ครับ คันพรรคไทยสร้างไทยได้มาเนาะเราน้องกุ๊กไก่ก็อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วพื้นที่นี่ส่วนใหญ่ก็มีปัญหาเรื่องราคาอ้อยเนาะ รับรองเลยครับพรรคไทยสร้างไทยมีนะครับโครงการที่จะให้พ่อแม่พี่น้องสามารถนะครับลืมตาอาปากราคาอ้อยสิเพิ่มขึ้นเฮาสามารถเฮ็ดได้ครับเฮามีวิธีเพราะฉะนั้น ต้องบ่ลืมพรรคไทยสร้างไทยครับน้องกุ๊กไก่แล้วก็หนองบัวลำภูเขตสามครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะกุ๊กไก่ประภาลักษณ์สิทธิค่ะหรือทุกท่านรู้จักในนามของสจ.กุ๊กไก่คนหนองบัวลำภูโดยกำเนิดเกิดเติบโตที่หนองบัวลำภู ตั้งแต่ได้ติดตามการทำงานของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็ได้เห็นถึงความตั้งใจของหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์ในการลงพื้นที่ในการเข้าใจเข้าถึงพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงจะเห็นได้จากบรรยากาศที่อบอุ่นที่คุณหญิงเข้าไปโอบกอดพี่น้องประชาชนด้วยความเข้าใจด้วยความอบอุ่นนะคะเป็นภาพบรรยากาศที่กุ๊กไก่เองก็ ได้สัมผัสด้วยนะคะ พรรคไทยสร้างไทยมีนโยบายที่ช่วยประชาชนได้จริงเป็นนโยบายที่ไม่ได้ขายฝันนะคะแล้วก็มีหัวหน้าพรรค คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ที่มีความตั้งใจและทำการเมืองมาตลอดสามสิบกว่าปีด้วยนโยบายพรรคไทยสร้างไทยที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนนโยบายบำนาญผู้สูงอายุ สามพัน บาทนะคะการช่วยเหลือ ประชาชนตั้งแต่เกิดจนถึงแก่นะคะทุกช่วงวัยโดยเฉพาะเด็กแล้วก็การลดเวลาเรียนเรียนฟรีนะคะตั้งแต่ เด็กจนถึงปริญญาตรีเครดิตประชาชนนะคะช่วยเหลือประชาชนในการแก้หนี้นอกระบบและให้สามารถลืมตาอ้าปากได้บ้านหลังใหม่แต่หัวใจเดิมค่ะหัวใจที่มีแต่ความมุ่งมั่นหัวใจที่มีแต่ความฮักที่จะให้กับพี่น้องหนองบัวลำภูเขตสามเฮานะคะความตั้งใจของผู้หญิงโตเล็กๆคนนี้นะคะบ่ได้หน่อยลงเลยมีแต่หลายขึ้นความตั้งใจของกุ๊กไก่เพื่อเฮ็ดให้กับบ้านเกิดเมืองนอนแผ่นดินหนองบัวลำภูแห่งนี้ให้มีการพัฒนานะคะ ยังเป็นคนเก่ายังเป็นคนเดิมที่อยู่กับพี่น้องนะคะ บ้านหลังใหม่หัวใจเดิมค่ะฮักทุกคนคือเก่าเด้อค่ะซอยสนับสนุนกุ๊กไก่แน่เด้อค่ะ
เชื่อมือสุดารัตน์ได้
สุดารัตน์ไทยสร้างไทย สี่สิบแปด มาแล้วจ้า
สุดารัตน์พรรคสอเสือไทยสร้างไทยเบอร์สี่สิบแปด
ไทยสร้างไทยต้องเลือกไทยสร้างไทยขอเป็นทางเลือกใหม่ของคนไทย
เบอร์สี่สิบแปด เบอร์สี่สิบแปด
ไทยสร้างไทยต้องเลือกไทยสร้างไทยสุดารัตน์ขอทำงานเพื่อคน
เบอร์สี่สิบแปด เบอร์สี่สิบแปด
ทำงานไม่โกงโปร่งใสยาวนานสามสิบบาทผลงานจำกันได้ไหมบำนาญสามพันขอมาทำให้คนไทยสุดารัตน์ทำได้โปรดเชื่อมันเชื่อมือ
เชื่อมือสุดารัตน์ได้ เลือกสุดารัตน์พรรคไทยสร้างไทยเบอร์สี่สิบแปดเบอร์สี่สิบแปดเบอร์สี่สิบแปด
ไทยสร้างไทยต้องเลือกไทยสร้างไทยขอเป็นทางเลือกใหม่ของคน
หนองบัวลำภูเขตสามขอฝากเบอร์ห้าประภาลักษณ์สิทธิ ผู้เป็นผู้แทนที่พี่น้องไว้ใจ เลือกคนเอินใช้ง่าย และหันงูภัยบ่ให้คอยบ่ทิมพื้นที่ บ่ทิ้งไทยบ้านทุกปัญหาใส่ใจ คือกัน เขตสามหนองบัวลำภูเลือกเบอร์ห้า คนบ้านเฮาประภาลักษณ์ สิทธิ ใจถึงมือถึงพึ่งได้เด้อ ลูกสาวหลามาแล้วจะพ่อแม่พี่น้อง คนคุ้นเคยที่คอยมอง คนบ้านเฮาที่ไม่เคยทิ้งกัน กุ๊กไก่ประภาลักษณ์มุ่งมันสร้างสรรค์ ความตั้งใจนับพันเพื่อพี่น้องทุกคน ติดดินพบง่ายใช้คล่องสม่ำเสมอไม่เป็นรองทุกแห่งหน ทุกพื้นที่ไม่เคยคิดหนีประชาชนขออาสาพี่น้องเข้าไปรับใช้ เลือกเบอร์ห้ากุ๊กไก่ประภาลักษณ์ไว้ใจได้เลยได้ใจแน่นอน คนนี้ใช่กุ๊กไก่เบอร์ห้าพลังคนรุ่นใหม่หัวใจเพื่อพี่ น้องประชาชน มุ่งมั่นตั้งใจไม่ใช่แค่คำหวาน ลงมือทำเป็นการงาน พิสูจน์ให้เห็นเสมอ คนบ้านเฮาเข้าใจหู้ใจนะเออวันไหนที่เจอ เรียกใช้ได้ทันที พบง่ายใช้คล่องต้องกุ๊กไก่ สม่ำเสมอจากใจ เลือกเบอร์ห้ากุ๊กไก่ประภาลักษณ์ไว้ใจได้เลยได้ใจแน่นอน คนนี้ใช่กุ๊กไก่เบอร์ห้าพลังคนรุ่นใหม่หัวใจเพื่อพี่ น้องประชาชน
สวัสดีค่ะ อ่า นางสาวประภาลักษณ์สิทธิ กุ๊กไก่ค่ะ ลูกหลานไทบ้านเฮานะคะ อำเภอนากลาง อำเภอสุวรรณคูหา ตำบลวังป่าปอม อำเภอนาวัง ขอฝากเนื้อฝากโตนะคะ ฝากได้อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเฮาสุขคนในการเลือกตั้งเที่ยวนี้นะคะ ขอแรงสนับสนุน ขอกำลังใจจากพี่น้องเฮาทุกท่านนะคะ อ่า กุ๊กไก่เองนะคะ เป็นลูกไทบ้าน ธรรมดานะคะ พ่อแม่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะคะ เฮ็ดเกษตรนี่ล่ะ ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาก็เป็นเกษตรกรนะคะ หนองบัวลำภูเนี่ยเฮ็ดเกษตรประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รายได้ต่างๆมาจากการขายสินค้าเกษตร ปลูกข้าวก็ขายข้าว ปลูกอ้อยก็ขายอ้อย ปลูกมันก็ขายมัน ปลูกยางก็ขายยาง แต่ที่เว้ามานี่นะคะ สินค้าทุกอย่างราคาตกต่ำ บัดนี้สิ่งที่มัน อ่ากระทบคือหนี้สินที่พอกพูน เฮ็ดไร่อ้อยเฮ็ดนาผ่านมาเป็นสิบสิบปีหนี้สินบ่เคยลดลงมีแต่เพิ่มขึ้นจนถึงมื้อนี้นะคะก็อาจจะ แทนที่จะเอามรดกให้ลูกให้หลานเป็นหนี้สินที่ต้องยกให้ลูกให้หลานนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือปัญหาที่เป็นอย่างคืออยากมาเป็นสสของพี่น้องนะคะอยากนำปัญหาตรงเนี้ยไปแก้ไข ให้กับทุกๆคนเพราะว่าในเชิงพื้นที่นะคะในความเป็นสจ มันแก้ปัญหาเหล่านี้บ่ได้นะคะต้องแก้ในระดับโครงสร้างระดับนโยบายระดับประเทศเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอโอกาสนะคะให้โอกาสกุ๊กไก่นะคะพรรคไทยสร้างไทยในการที่จะเป็นตัวแทนพี่น้องครั้งนี้ในการแก้ปัญหาและเชื่อมั่นว่าพรรคไทยสร้างไทยจะนำพาความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะให้กับพี่น้องหนองบัวลำภูเฮาได้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับแมนทิวากรสุรชนนะครับรองเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทยนะครับวันนี้เราก็มา พาพี่กุ๊กไก่ประภาลักษณ์สิทธินะครับผู้สมัครของพรรคไทยสร้างไทยเบอร์ห้าเขตสามจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับแม้ว่าพรรคไทยสร้างไทยจะส่งแค่เขตเดียวแต่เรามีความมั่นใจเต็มร้อยนะครับด้วยการสร้างการเมืองสุจริตตามนโยบายของทางพรรคไทยสร้างไทยหัวหน้าพรรคนำโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับ ไม่โกงมีประสบการณ์ทำงานสำเร็จนะครับนี่คือหัวใจหลักของพรรคไทยสร้างไทยที่จะส่งผู้สมัครที่มีคุณภาพนะครับต่อยอดนำนโยบายต่างๆของพรรคมาสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนชาวเขตสามจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ในเรื่องของความพร้อมของตัวผู้สมัครนะครับซึ่งเราประเมินและพิจารณากันในส่วนของ กองอำนวยการการเลือกตั้งนะครับและทางคณะกรรมการสรรหานะครับเราเนี่ยด้วยเราเป็นพรรคขนาดเล็กนะครับเราจึงไม่จำเป็นที่ต้องต้องส่งผู้สมัครแต่ยังไงก็ต้องฝากทางเบอร์ของพรรคนะครับบัญชีรายชื่อพรรคไทยสร้างไทยนะครับซึ่งมีแคนดิเดตนายกคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ท่านพลโทพลดอนนะครับแล้วก็ ท่านสุรเดชทวีแสงสกุลไพนะครับซึ่งเป็นผู้มากประสบการณ์ในด้านธุรกิจนะครับความมั่นใจคือวันนี้เรามั่นใจเต็มร้อยครับว่าไทยสร้างไทยจะปักธงหนองบัวลำภูได้แน่นอนครับ นะครับส่วนนโยบายหลักๆที่เราเน้นการสื่อสารนะครับก็คือที่พี่น้องประชาชนรับทราบโดยทั่วไปนะครับพรรคไทยสร้างไทยเนี่ย สามพัน บาทบำนาญประชาชนนะครับแล้วก็เรียนฟรีจบปริญญาตรีนะครับลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับนี่คือหัวใจหลักๆของ พรรคไทยสร้างไทยและการเมืองในครั้งนี้นะครับจะเป็นการเลือกสีที่ชัดเจน ระหว่างสีเทาและสีขาวนะครับไทยสร้างไทยแน่นอนครับตลอดระยะเวลา สามสิบสอง ปีของการทำงานของคุณหญิงสุดารัตน์ไม่เคยมีทุจริตสามารถตรวจสอบได้นะครับเราจึงมีนโยบายและคำขวัญของพรรคในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือไม่โกงมีประสบการณ์ทำงานสำเร็จและมั่นใจครับว่าพรรคไทยสร้างไทยจะเข้าไปทำหน้าที่ถ้าหากมีโอกาสได้เป็นรัฐบาลนะครับจะทำหน้าที่การตรวจสอบและปราบทุจริตปราบคอร์รัปชันนะครับไม่โกงอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สวัสดีค่ะกุ๊กไก่ประภาลักษณ์สิทธิค่ะผู้สมัครสสเขตสามหนองบัวลำภูวันนี้นะคะเป็นวันที่โชคดีมากค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่สมัครสสได้เบอร์ดีด้วยนะคะเบอร์ห้าค่ะเป็นความตั้งใจค่ะทุกอย่างราบรื่นทุกอย่าง perfect ค่ะ ทีนี้เบอร์ห้านะคะเป็นเบอร์ที่ดีแล้วก็เป็นเบอร์ที่อยากให้ทุกคนนะคะจำให้แม่นนะคะกุ๊กไก่ประภาลักษณ์สิทธิหนองบัวลำภูเขตสามพรรคไทยสร้างไทยขอโอกาสขอการสนับสนุนจากพี่น้องเขตสามหนองบัวลำภูอำเภอนากลางอำเภอสุวรรณคูหาตำบลวังปาป้อมอำเภอนาวังนะคะร่วมสู้ไปกับพวกเราไทยสร้างไทยร่วมสร้างการเมืองสุจริตและเราจะ ทำให้หนองบัวลำภูเป็นเมืองที่น่าอยู่ร่วมกันค่ะขอฝากเบอร์ห้าประภาลักษณ์สิทธิกุ๊กไก่ค่ะ โอกาสผู้หญิงตัวเล็กนะคะแต่ใจสู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะขอทุกท่านให้โอกาสสักครั้งให้โอกาสกุ๊กไก่จักเทือเนี่ยนะคะขอเป็นผู้แทนขอเป็นตัวแทนที่จะนำปัญหาของพี่น้องหนองบัวลำภูเขตสามเข้าสู่สภาเพื่อให้ได้รับการแก้ปัญหานะคะขอโอกาสเทื่อนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ออกมาสั่งการเมืองใหม่น้ำลูกน้ำหลานค่ะออกมาสู่ซอยกันค่ะเลือกพรรคไทยสร้างไทยเบอร์สี่สิบแปดให้หลายๆในการเลือกตั้งเที่ยวนี้นะคะเลือกกุ๊กไก่ไปเป็นผู้แทนของพ่อของแม่ของพี่น้องบ้านเฮาขอโอกาสได้เข้าไปสู่ขอโอกาสได้เข้าไปเว้าในสภาเพื่อคนตัวเล็กเพื่อพี่น้องบ้านเฮาให้ลืมตาอาปากได้นะคะขอโอกาสเบอร์ห้าค่ะ ตัวจริงค่ะช่วยลูกนะเด้อ
คือเก่า
เบอร์พรรคคุณหญิงสุดารัตน์เบอร์สี่สิบแปดจ้าเดี๋ยวดู
ได้อยากได้มาก
ค่ะเบอร์ห้า
อยากเปลี่ยนแล้วอยากได้คุณหญิงเป็นนายก
ค่ะ
อยากได้มาตั้งนานแล้ว
อยากได้คุณหญิงเป็นนายกต้องสี่สิบแปดนะคะเบอร์ห้า เบอร์ห้านะคะฝากเบอร์ห้าด้วยค่ะเบอร์ห้า กุ๊กไก่ค่ะ จ้าซอยแนะนำตัวเห็นบอ เบอร์ห้าสิอยู่นี่เด้อ
สวัสดีค่ะ
ขอฝากพอนะเด้อสวัสดีปีใหม่
เอาเบอร์ห้านะคะ
คุณหญิงสุดารัตน์เบอร์สี่สิบแปดจ้าเดี๋ยวดู
ค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ็ดหยังค่ะกินข้าวซุ่มกันบอกจ้าขอบพระคุณค่ะเบอร์ปีใหม่ค่ะ
อุ้ยแต่ได้เยอะดอก
ค่ะของฝาก เอาแปดเดือนหน้าดีมีแห้งเด้อ
ค่ะ
เบอร์ห้าค่ะพรรคไทยสร้างไทยค่ะค่ะสวัสดีปีใหม่ ขอบคุณค่ะจ้าขอบคุณค่ะ ซอยลูกเด้อขอบคุณค่ะบัตร ขอบคุณค่ะเด้อค่ะขออนุญาตยัง
ซอยลูก
เข้าต้องไปให้หลายที่สุดขอบคุณค่ะขอบคุณพรรคไทยสร้างไทยเบอร์สี่สิบแปดค่ะ
ให้เบิ่งว่าผู้สมัครเบอร์ห้านี่หน้าตาจังซี่เด้อ
ขอบคุณค่ะ
ได้เด้อค่ะเด้อ
สวัสดีปีใหม่แม่แม่คุณยาย ให้หนูได้เขาสภาไปผลักดันเงินผู้เฒ่าให้ได้ สามพัน บาทสวัสดีปีใหม่
เบอร์ห้า
บัตรสีเขียว
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่เด้อ
จ้ะ
การเลือกตั้งเที่ยวนี้เด้อจ้าขอฝากเบอร์ห้าไทยสร้างไทยค่ะผู้สมัครสสเบอร์ห้ากับคารวะสวัสดีปีใหม่พ่อลุงแม่ป้าพ่อแม่พี่น้องบ้านน้องดานสุขูสุคนตลาดฝากกุ๊กไก่ประภาลักษณ์สิทธิอีหลาผู้น้อยๆนี่ล่ะขอฝากพรรคไทยสร้างไทยขอฝากคุณหญิงสุดารัตน์ในการผลักดันนโยบายบำนาญผู้สูงอายุ
ค่ะ
สามพัน บาทขอฝากเบอร์สี่สิบแปดพรรคไทยสร้างไทยค่ะเด้อเบอร์ห้าค่ะขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณ ค่ะนี่ค่ะเบอร์นี่ค่ะเบอร์ห้าอีหล่า
ลูกฝากหลานเนี่ยเด้อ
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณเบอร์ห้านะคะ
ฝากเบอร์ พรรคไทยสร้างไทยค่ะคุณหญิงสุดารัตน์ฝากเบอร์ห้าในอ้อมอกอ้อมใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีปีใหม่จ้ะแม่บัตรสสเป็นบัตรสีเขียวค่ะสวัสดีปีใหม่น้ำค่ะ